แอนน้ำหนักลงกี่โลอะ
โชว์นั่นโชว์นี่โอ้โหหลายคนแซวว่าแบบเหมือนหุ่นดีขึ้น มั่นใจ มากขึ้นไหม
มั่นใจตลอดค่ะ
เออเออ
ความมั่นใจมันมาจากข้างใน แต่ว่ามันก็อยู่ในช่วง
เออ
summer
เออ
ก็เลยอยู่รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่แอนต้องอาบแดดที่ต้อง
ค่ะ
enjoy summer ค่ะ
เออ
ก็เลยอาจจะเห็นรูปชุดว่ายน้ำนิดนึง
เออช่วงนี้คอนเทนต์เยอะ
คอนเทนต์ต้องมาตลอด
เออสนุกไหมครับเวลาทำคอนเทนต์อะไรพวกนี้เออ
ก็สนุกค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าแอนเป็นคนที่จัดแจงได้ว่าอะไรคือชีวิตส่วนตัวที่แบบต้องพักผ่อนที่ต้องแบบวางโซเชียลแล้วอะไรคือเวลาทำงานเราก็ต้องแบบลงคอนเทนต์อัปเดตบ้างใช่
อืม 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 ค่ะอย่าง TikTok นี่หลายคนก็ชอบมากอีอีอะไรของหนูแบบว่ามาตลอดเออ
อีอี
อยากดู original ตรงนี้ได้ไหมคะ
อีอี
อ่า <laughs> จริงๆเอามาจากไหนคิดยังไงลูกหมายถึงว่าจำเขามาหรือยังไง
ความจริงนะคะก็คือ
เออ
มาจากแอนจี้
เออ
เออ
เวลาจี้กับแอนคุยกันนะบางทีมันจะมีความแบบไม่รู้เรื่องเราก็เลยจะโยนแบบเข้าใจปะอีอีอย่างนั้นแค่นั้นเองค่ะแล้วมันติดปากติดปากเสร็จแล้วก็
เออ ค่ะเออ เออ
มันรู้สึกว่ามันทำให้ทุกอย่างมันแบบ
เบาลง
เบาลงใช่ใช่
เออแฟนคลับก็ชอบ mood นี้ของหนูมาก
รู้ไหมคะเวลาคนมาหาแอนเขาจะบอกว่าชอบมากนะคะอีอี
เออ <laughs>
น่ารักค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ตอบกลับไปว่าอีอี
หนูเขิน หนูเขินเวลาหนูพูดอีเดี๋ยวต้องคิดไงเวลาเราถ่ายคลิปเราอยู่ในห้องคนเดียวแล้วแบบเราพูดได้เต็มที่เวลาอยู่ที่สาธารณะมันมีความเขินนิดนึง
เออ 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 จ้ะเออจริงๆทำคอนเทนต์ยากไหมสำหรับน้องแอนเพราะว่าแบบแต่งหน้าแล้วก็พากอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ค่ะเป็นคนพูดเยอะพูดมากมันมาโดยธรรมชาตินะคะรู้ไหมเวลาแบบแอนกดอัดเสียงคือครั้งเดียวเลยครั้งเดียวจบ
<laughs> เออ ครั้งเดียวจบ เออ
พูดชอบพูด
เออก็เรียกว่าฟีด TikTok นี่เป็น feedback ที่ดีมากๆช่องทางที่ดีแบบคนชอบมากๆสำหรับ
ใช่ค่ะแอนคิดว่า TikTok อะโดยเฉพาะมันทำให้มันโชว์ตัวของเราเองตัวตนของเราเองได้มากขึ้นด้วยค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่ทำให้แอนเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็ทำให้แอนทำความเข้าใจกับแบบว่าแอนเป็นคนยังไงบ้างใช่
อืม อืม เออ เออ เออจริงๆที่ผ่านมาน้องแอนก็เจอดราม่าอะไรเยอะแบบ feedback จาก TikTok มันทำช่วยฮิวใจให้เราแบบว่า
เออ
up ขึ้นมาบ้างไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเออหรือจริงๆเราสู้ของเราเองอยู่แล้ว
ก็ support จากแบบแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยแบบคนที่
อืม
support อะแอนคิดว่ามันก็เป็นพลังบวกตลอดอะค่ะมันก็เป็นทำให้แอนรู้สึกว่าแอนมาถูกทางแล้วนะแอนต้องทำต่อนะคะแอนต้องสู้ต่อนะแต่
ค่ะ
เออ
ว่าในที่สุดแล้วอะแอน happy แอน happy ที่ได้โชว์ตัวของตัวเองมากกว่า
อืม เออจริงๆคนจะมองว่าแอนชิลีอาจจะแบบดุ fierce เลยจริงๆมันมีความแบบ
แอนไม่ดุ
เออ
<laughs> แอนบอกเลยแอนไม่ดุแต่แอนรู้ว่าเวลาแอนไม่ยิ้มอะ
เออ เออ
เออ
บางทีมันจะดูดุ
ใช่ไหมเออ
เออ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆเราคือตัวตนของเราคือ TikTok คิวคิวอี
ใช่ค่ะใช่
เออ อีอีของเรา
อีตลอด
เออ
ขอพูดถึง
<laughs> เออ
MUTX หน่อยครับจะได้ขึ้นแสดงกับมาต้วนเป็นรู้สึกไงบ้าง
อืม
<laughs> ตื่นเต้นตัวจริงหล่อมากนะคะต้องบอกแต่ว่ารู้สึกเป็นเกียรติค่ะที่ได้เป็นหนึ่งในแบบ
ชอบหรือเปล่า
queen ทั้งแบบเราสี่คนนะคะใช่แล้วก็
หลายคนเออ
อยากให้ทุกคนติดตามมากกว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าแบบ
อืม อืม
ปีนี้เราจะมาแบบปังๆปีนี้ต้องสนุกนะคะแล้วก็
เออ เออ
ระดับแบบนับต้วนเลยอ่ะ
อืม
เรา
เออ
พร้อมที่จะ showcase ความปังให้ทุกคน
เออหลายคนก็จะได้เห็นน้องแอนแบบเรียกว่าเดินแบบ
เออเตรียมตัว สับ
สนุกสนานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะแอนขอเคลียร์ตรงนี้เลยค่ะแอนชอบเดิน
ว่า <laughs> อ่ะ
แอนชอบเดินค่ะ
อ่ะมีอะไรอยากจะบอกแอนแอนไม่ชอบเดินคือยังไงอ่ะ
ก็คือตอนเข้าวงการแรกๆเราประกวด
เออ
นะคะก่อนได้มงแหละแต่ว่าหลังจากได้มงด้วยแอนบอกว่าแอนไม่ชอบเดินในคลิปเล็กๆคือมันเป็นตอนที่เราแบบไม่มั่นใจในการเดินของเราอะค่ะมันก็เลยแบบเราไม่ชอบเราไม่กล้าที่จะโชว์คนมากกว่าตอนนั้นแต่ตอนนี้เวลาเราได้ฝึกมากขึ้นเรามีความมั่นใจมากขึ้นเราเข้าใจ
ค่ะ เออ จ้ะ เออ อืม ค่ะ อืม
character ต่างๆเราเข้าใจ inner ต่างๆอะแอนชอบเดินค่ะแค่นี้ค่ะ
เออ
MUTX ยังมีดราม่าของน้ำตาลนี้เรายืนยันได้ไหมว่าน้ำตาลไม่มีปัญหากับกองจริง
พี่น้ำตาอะไรนะคะ
พี่น้ำตาลไม่มีปัญหากับกองใช่
ๆน้ำตาลชลิตา
ไม่มีค่ะพี่น้ำตาลไม่มีปัญหากับกองเลยค่ะเรายังเดิน
ไหมเออ เออ
Pride ด้วยกันเลยค่ะกับหลังกองวัน
อืม เออเพียง
ที่แล้ว
เออเขาแค่อาจจะเห็นว่าน้ำตาลไม่ได้มาร่วมงานนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยวค่ะที่เขาติดคิวอย่างอื่น
อืมแต่แอนก็จะเดินงานนี้อย่างเต็มที่
สับเลยค่ะ
เออ บอกกระเทยรอดูได้เลย
รอดูเลยค่ะ
<laughs>
ปีนี้
อ่ะทีนี้ว่ามันมีประเด็นว่ามีพีดีมาแซะเราว่า
บ้านอื่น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 มาแซะ
เบอร์บ้านอื่น ว่า
ค่ะ
เซอะเรานิดหน่อย
อ้วนเออ
เรื่องหุ่นของเรานั่นแหละไม่จบสักที
ยังมี ยังมีการบูลลี่อย่างนี้กัน
เออน้องแอนเห็นลูกเห็นไหมลูก
ค่ะ
ไม่เห็นเดียว
<laughs>
เออ
เอออ่ะเห็นแล้ว
อ่ะเห็นแล้ว
เห็นเลย
อ่ะแสดงความคิดเห็นหน่อยค่ะ
ก็ แอนคิดว่าถ้าอยากถามว่าแบบส่วนตัวแอนรู้สึกไงแอนไม่รู้สึกอะไรเลยแอนโอเค
อืม อืม
นะคะแอนเลือกที่จะไม่ให้ค่ามันมากกว่าเพราะว่า ชีวิตแอนพูดไปแล้วว่าชีวิตแอนมันมีมากกว่านี้จริงๆแอนมีความสุขแต่ว่าแอนอยากใช้พื้นที่นี้มากกว่าจะโชว์ว่าแบบการบูลลี่อ่ะเป็นสิ่งที่ไม่ดีบางคนอาจจะไม่มีความอดทนเหมือนแอนอาจจะไม่เคยผ่านบูลลี่ที่หนักกว่านี้เหมือนแอนเรารับไม่ได้แอนคิดว่าก่อนที่เราจะพูดอะไรอ่ะเราควรหยุดเราก็คิดว่าแบบมันมีประโยชน์ต่อสังคมไหมถ้าเราพูดอันเนี้ย
อืมอืม
มันทำให้คนอื่นรู้สึกดีขึ้นไหมมันจะช่วยอะไรไหมถ้ามันไม่ช่วยแอนคิดว่าเราไม่พูดดีกว่า
อืมทำไมน้องแอนรู้สึกว่าคนยังพูดเรื่องราวกับหุ่นเราตลอดเวลาทั้งเออทั้งที่เราก็แบบโชว์
จบไม่สิ้น
real size beauty ของเรามาตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ยเคยตั้งคำถามไหม
ตลอดค่ะคำถามเนี้ยแต่ว่า
อืม
บางคนพร้อมที่จะยอมรับบางคนยังไม่พร้อม
อืม อืม
มันแค่นั้นเอง
เออ
ตอนนี้
อยากจะบอกอะไรเขาไหมคะว่าแบบจริงๆเราพยายามสื่อสารเขามาโดยตลอดเรื่องแบบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อยากบอกแบบคนที่ไม่เข้าใจเหรอคะ
เออ
แอนอยากบอกว่าแบบรูปร่างคนอื่นอะมันไม่ affect ชีวิตเขาเลยอะแบบชีวิตคนที่ไม่ชอบรูปร่างนี้เลยอะมันไม่มีมันไม่ช่วยให้เขาแบบ
อืม อืม
หาเงินได้มันไม่ได้ช่วยให้เขามีความสุขมากขึ้นมัน ชีวิตมันมีมากกว่ารูปร่างอะ
อืม อืม
ชีวิตความสุขของชีวิตมันไม่ได้อยู่กับหน้าตาเรา มันไม่ได้อยู่กับว่าเราไซส์ XS ไซส์ S ไซส์
อืม
M ไซส์ L มันไม่เกี่ยวเลยอะค่ะมัน
อืม อืม
เราลองมองมุมมองอย่างนี้ดีกว่า
อืมอย่างในบริบทของนางงามน้องแอนก็ถือว่าหลังจากประกวดจบน้องแอนก็เดินมาไกลแบบมาข้างหน้าเรื่อยๆใช่ไหมลูกอืม
ก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
แอนไม่อยากหยุดพัฒนาตัวเองอะแอนยัง23อยู่นะคะแล้วก็รู้สึกว่าแอนไปได้อีกแล้วแอนอยากไปอีกแอนพร้อมที่จะ
อืม อืม
challenge ตัวเองพร้อมที่จะแบบผ่านอย่างอื่นแล้วเพราะว่า ก็รู้สึกว่ามัน มีอีก
ยังไม่ถึง
แอนยังมีแบบ
อืม
ไฟข้างในมันยังอยู่
เออ
คำจำกัดของนางงามบางคนอาจจะมองว่าต้องสวยต้องหุ่นดีต้องขาเรียวขาอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะแบบ
ตอนนี้
ผลักดันให้ผู้หญิงคนอื่นๆที่อาจจะแบบ Real Size Beauty อะไรอย่างเงี้ย
แอนอยากบอกว่าทุกคนที่เข้ามาประกวดนางงามอะเขาไม่ได้มาประกวดเพราะว่าเขาอยากโชว์ว่าเขาสวยที่สุดหรือว่าหุ่นดีที่สุดแอนคิด
อืม
ค่ะ
ว่าคนที่ประกวดอะเขามีจุดประสงค์เหมือนตอนที่แอนเข้าประกวดอะแอนเข้าประกวดเพราะว่าแอนอยากมาผลักดันเรื่อง real size beauty
อืม
เหมือนMiss Universe ที่มงไปอะค่ะ Aboni อะเขาอยากผลักดันเรื่อง sustainable fashion
สโลอืม
มันมีจุดประสงค์ตลอดว่าใครเขาอยากประกวดทำไมเหมือนพี่ด้าก็แคมเปญ Have You Listened อะไรอย่างเงี้ยมันมีมากกว่านี้ค่ะ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนมามองฝั่งนี้มากกว่าแล้วถ้าเรามีความฝันที่อยากเป็นนางงามอะอยากเข้าประกวดเวทีไหนก็ตามอะแอนคิดว่าเราตามความฝันนั้นไปเลย
อืม อืมแต่คนที่แบบว่ามองแอนเป็นโมเดลที่แบบว่าเป็นโมเดลที่ดีแบบ Real Size Beauty มันเปลี่ยนชีวิตเขาอะไรก็เยอะมากๆเหมือนกันใช่ไหม
เยอะค่ะ
อืม
เออ
แล้วแอนอยากบอกว่า นี่คือทำไมแอนเลือกที่จะทำอันนี้ตลอด
อืม
ยอมเลือกที่จะ
อืม
โดนแบบบางทีโดนบุลลีโดนตีเรื่องเนี้ยแอนเพราะอยากให้ทุกคนมั่นใจ
อืม อืม
อยากให้ทุกคน happy
เคยน้ำตาไหลกับ feedback ดีๆบ้างไหมครับแบบเฮ้ยฉันแบบว่าเป็นพลังให้เขาได้เลยแบบเออ
เคยค่ะเคยแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นพลังบวกให้แอนตลอดอะบางทีแอนก็จะ
เออ เออ
cap นะ
เออ
เวลาได้คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันแบบ โดยธรรมชาติบางทีเราก็จะรู้สึก down บางทีเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยอยากท้อ
อืม
กลับมาอ่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน ฮึบ let's do it
เออ เออ
แล้วเคยเจอแบบตัวเป็นๆแบบเข้ามาคุยเราอะไรอย่างงี้เลยไหม
เคยค่ะเคยบางทีมันรับมือไม่ค่อยถูกด้วยนะเพราะว่ามันรู้สึกว่าแบบ
เออ
โอ้โฮมันเปลี่ยนขนาดนี้แล้วเหรอแบบเราช่วยคนได้ขนาดนี้แล้วเหรอแบบ
อืมอืม
สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราสู้มาตั้งนาน มัน affect จริงๆอะบางทีเราก็แบบช็อกอยู่แต่ว่า
เออ ปริ่มเหมือนกัน
ใช่แต่ว่ารู้สึกว่าแบบ อยากขอบคุณมาก
พูดถึง MUT ปีนี้นะครับเพื่อนสนิทเราลงประกวดด้วย เรากลัวที่แบบจะมีกระแสเรื่องความยุติธรรมไหม
ยุติธรรมแปลว่าอะไร
เออ
แต่
แปะเออ
อ่า
อ๋อ
<chuckles>
ไม่ค่ะเพราะว่าแอนขอพูดเลยว่าแอนกับแอนตอนแอนกับแอนอะคุยกันแล้วเรื่องนี้ว่าแบบเรื่อง MUT เรื่องการประกวดอะมันไม่มาเกี่ยวข้องกับ friendship ของเราเพราะว่าเรารู้จักกันมาก่อนแล้วแล้วแอนคิดว่านี่คือสิ่งที่เขาตัดสินใจเขาอยากทำก็ต้องให้เขาทำอย่างเต็มที่แอนเขารู้ว่ามัน ภายนอกมันอาจจะรู้สึกไม่แฟร์แต่เราเข้าใจว่าหน้าที่เราอะคืออะไรแล้วเรา serious กับหน้าที่เรามากๆแล้วบริบทต่างๆที่เราต้องทำอะค่ะ ก็ไม่ห่วงเรื่องนี้จริงๆไม่ห่วงจริงๆแล้วอยากให้ทุกคนรู้ว่าเราไม่คุยกันเรื่อง MUT เลย
<laughs>
ใช่
เออก็เรียกว่าปีนี้รอติดตามแล้วกันเนาะน่าจะสนุกสนานเออ
เราติดตามสนุกค่ะปีนี้ต้องสนุกแน่ติดตามกันนะคะทุกคน
เออ โอเคค่ะขอบคุณค่ะน้องแอนเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ